ทำไมไม่มี
หมายถึงอะไร
วุ้นเส้น หมูลูกชิ้นน้ำตก พิเศษ
โค้กแก้วนี้นะคะ
จ้า
โอ้พอสิ้นปีนี้ เน็ตเน็ตหมดระนาวเลยด้วยเนี่ย
ใช่
ช่วงที่สิ้นปีพอดี เออ เออ เดี๋ยว ได้ยินละ เออเออเออไอปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ไม่ได้ยิน ว่าไงวะ อยู่ไทย ว่า ผมกินก๋วยเตี๋ยว อืม มาหลายวันแล้ว มีไทยโก
ไปหน้างานเหรอ
มีอุทัย แต่ครั้นี้ยได้ข่าวว่ามันมีโซนอีสานนะ แต่อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันนะงานเก่าอ่ะมันยังกลับไปวิ่งได้นะ แต่ครั้นี้ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ
ป้าเก็บ
ได้ข่าวมาว่ารถบริษัทอะเขาไปประท้วงบริษัทที่วิ่งอะ
หลอดเลย มันอยากป้าบอกให้เก็บไอ้นี่เลยเก็บแก้วเก็บขวดเลยไม่มีตังค์มา
ก็เขาว่าโดนหักเงินเยอะด้วยแล้วโดนอะไรกันนะว่า ติดลบกันละนาว
ไม่กินแล้วเบียร์
อ่านั่นแหละแล้วก็อะไรกันแล้วก็เงินที่ว่าซ่อมรถซ่อมอะไรซื้ออะไรกันนะไม่ได้อะไรกันไม่รู้
เอ๊ะไม่ซื้อขวดวะ ขวดหรือแปดขวดวะ เออไม่รู้เหมือนกัน นี่งั้นเอามาแปดขวดเลยเดี๋ยวไม่พอกิน
เออเขากำลังให้ราเชนคุยราเชนก็ไม่กล้าคุยเลย
ไม่ได้เปิดเลย
พอให้จุกคุยจุกก็ว่าต้องให้ราเชนอะไรประมาณนี้จะ
เจ๊เขาน่ารักนะซื้อนมให้สวยนะซื้อนม
ไปถามคำแนะนำก็ว่าให้
มาให้อีกอะ เออ
ปุ๊บมันเลยแนะนำให้ส่งตัวแทนไปคุย
วันนี้ดิ
แต่ไอ้พวกนั้นน่ะก็เลยไม่วิ่งกันเลย
อืม
ก็แต่คันนี้ยังไม่ confirm นะ เองได้ห้างยังไง เอาไปซื้อมาแล้วไปซื้อได้มา เขาซื้อมาเท่าไหร่อะแพงไหม
ก็คือนั่งมองอยู่
ด้วยอ่ะ
ยอแล้วคือหน้าแดง คือหน้า
อ๋อเออ
เอาไป เมื่อคืนไม่เข้าแบบคือหน้าแดงแบบเหล้าแอลกอฮอล์
ไอ้โอ้ไอ้นั่นเนาะอะไรเจเจวะ อ๋ออ๋อกำแพงเพชรเออ อ๋อ เออ
ที่บ้านหนาวนะ
แต่แนวโน้มอะ แต่วันนั้นนะคุยกับรถเวฟมันจะเอาปากดงกำแพงเพชรนะมาวันที่6 เออโรงงานปากดงจำได้ปะนั่นแหละ มาลงแพโคแต่ถ้าพี่เดานะวิจารณ์น่าจะ ไล่เลี่ยกันกับมันเนี่ย เออแต่แผนงานนะเห็นไหมประมาณแค่นี้แต่พอหลังปีใหม่มันออกมาเยอะอยู่แล้ว เออต้องรอบริษัทเปิด วันที่2แล้วคราวนี้เดี๋ยวจะรู้เป็นรูปเป็นร่าง เออว่ามันยังไงอะนะ มันวิ่งแน่แต่ไม่รู้วันไหน ก็ที่ว่าอุ๊มันแคปมาให้ดูว่าวิ่งก็วิ่งแน่เดี๋ยวเขาบอกอีกทีว่าไหนแต่ถ้ายังไงต้องรอตัวใช่ไหม
ก็ว่าไป เมื่อฝนตก แล้วแค่กำลังว่า
ไอ้ถ้าเป็นแพโคมันต้องไปให้แพโคปั๊ม
ไม่ไปลง
ความจริงมันน่าจะมาได้ปั๊มตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวไปเลยจ้า
ไม่ปั๊มก็วิ่งไม่ได้
เออ
แต่คราวนี้เขาว่าเห็นพวกไอ้เปียกพวกนั้นมันพูดว่างานไอ้นั่นน่ะจะกลับมาวิ่งหลังปีใหม่เห็นมันพูดกันนะ งานโซนอีสานงานไทยโมรา อืม กลับมาวิ่งละ แต่นี่ไงก็พวกเบญจาแต่ส่วนใหญ่จะเริ่มเปิดที่เนี่ยเบญจานะวิ่งสี่เทพลง ภูเขียว ไม่ภูเขียวก็ไม่สี่เทพก็ เออ
นะ
ที่เคยเห็นนั่นแหละ เริ่มต้นมาอย่างนี้เคยเห็นตลอด แต่รถโซนเราอะ โซนเรามันจะเปิดที่
แล้วอยู่เขาดาวแล้วเส้นกี่โมง
โอเคปะ
แพโคเรา
ตอนเรา6:50
ใหญ่กับวุ้นเส้นเอาน้ำตกน้ำใส
น้ำน้ำตก
น้ำใสค่ะ
ฮะเส้นใหญ่น้ำใสไอ้วุ้นเส้นน้ำตกนะ
ได้
โอ้เวลามันห่างกับของเราเราเขาเดาก่อน
เนี่ย บ้านเรา 6:50มา
อืม
เออ
ส่ง
นี่ประยงก็โทรมาประยง
มันบอกว่า จุดพร้อมกันก็คือเมืองจุดแบบบ้าคลั่ง
เขาจบแล้วนะเรื่องเขา
อืม
ไอ้เขาแค่โดน
ยังไม่ได้ดูนะมันส่งมาให้ดู
คดี รอลงอาญา เออแล้วก็ หลังปีใหม่เนี่ยทำเรื่องกับรถออกแล้วพอดีมันติดช่วงปีใหม่
จุดทั้งเมืองจุดแบบบ้าคลั่ง
อุ้ยสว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 ยดูดิมาดูดิ
เห็นโทรมาแต่คราวนี้ปากท่อมีปัญหาไง
เหมือนบ้านเราเลย
ไอ้เพนกับพวกนั้นไม่ได้วิ่ง
บ้านเราก็จุดกันแบบบ้าคลั่ง
มันก็อยู่บนตึกเป็นห้อง
นะหยุดก่อนนะเพราะว่า ปั๊มพังหรืออะไรกันสักอย่างมีปัญหาเราวิ่งไม่ได้
มันจะอยู่เป็นลักษณะเป็นห้องแบบเนี้ยนะ
ถ้าเขาไม่ใช่แบบไม่พัฒนาอย่างเงี้ย
ถ้าคอนโดเหมียวอย่างเงี้ยนะ
วิ่งได้ ถ้ายังความร้อนที่มีผล
มันจะเป็นอพาร์ตเมนต์
เพราะมันลงเกิน10 ชั่วโมงไปแล้วตอนนี้ เห็นโทรมาเมื่อวันปีใหม่
บ้านเรา7 โมงก็เป็นเครื่องบินแล้ว
โอ้ยวันที่พี่ไปอะ11
จุดเหมือนงานวัดอะ
ก็ทุกรอบเลยนะ11 ชั่วโมง
สวยดีนะ เหมือนในบ้านเราตั้งอยู่กับ
แล้วคราวนี้มันเริ่มผลิตแล้วแล้วคราวนี้บอกว่าเอาปั๊มใหญ่มาส่งมาไม่ใช่ว่าอะไร
อันนี้ว่าอยู่บนตึกเลย เฮ้ยมีอะไรบอกเลย
มาดูดไงเราส่งที่มันผลิตแล้วคราวนี้ปั๊มใหญ่อะมันพังไปแล้ว
ภูเขาดาวก่อน ก่อน คุณพูดนะ เขาดาว
ตอนนี้ก็บอกอาจจะมาใช้ปั๊มตัวเดียวแล้วก็ดูดลงได้ไงคราวนี้ไม่มีใครวิ่งอะวิ่งยาก
เรือโสด เส้นใหญ่ใหญ่
เออแผนงานมันจะประมาณนั้นที่พี่บอกอะ
สาว อันไหนเป็นเส้นจ๊ะ
นะมันน่าจะเริ่มที่แต่โผเดี๋ยวถ้ามันส่งเลยกัน